ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมาถึงวันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขประกาศว่าจะไม่มีคนตายคาบ้านที่รอเตียงแต่ณวันนี้มีคนตายริมถนนแทนมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้นกับระบบสาธารณสุขความรับผิดชอบอยู่ที่ไหน และเรามีสิทธิ์อะไรบ้าง หลายๆคนเห็นภาพที่เกิดขึ้นจากกรณีที่มีคนเสียชีวิต อยู่กลางถนนอยู่ริมถนนแม้แต่กู้ภัยก็ไม่กล้าเข้าไปเก็บศพ แม้แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังละเว้นการเก็บศพจนทำให้มันเกิดคำถามขึ้นมาที่ค้างคาใจว่าณสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในกรุงเทพมหานครณวันนี้เป็นสถานการณ์วิกฤตที่ถึงขั้นคนต้องเสียชีวิตอยู่ริมถนนโดยไม่สามารถเข้าถึงระบบบริการทางการแพทย์ได้แล้วขณะนั้นเชียวหรือผมว่าคำตอบเหล่านี้ภาพเหล่านี้จะตราตรึงจิตใจของผู้คนไปชั่วลูกชั่วหลานว่าครั้งหนึ่งประเทศของเราเคยมีคนป่วยเคยมีคนเสียชีวิตนอนตายอยู่ข้างถนนเพราะสถานการณ์โรคระบาดภาพคนที่ติดเชื้อหมื่นกว่าคนเสียชีวิตวันละนับร้อยมันสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวในการควบคุมการแพร่ระบาดของสถานการณ์โรคติดต่ออย่างรุนแรงนะครับนอกจากนี้เองหลังจากที่รัฐบาลประกาศให้ประชาชนทั่วไปสามารถซื้อชุดตรวจ Rapid Antigen Test ซึ่งเป็นชุดตรวจที่สามารถวัดผลได้ง่ายและวัดผลได้เร็วโดยประชาชนสามารถซื้อได้ตามร้านขายยาณวันนี้ทนายรณรงค์เองก็ยังไม่สามารถซื้อชุดตรวจดังกล่าวได้เนื่องจากขาดตลาดเพราะมีการกว้านซื้อไปหมดแล้วนะครับทำให้ของขาดตลาดและราคาที่ต้องมีการซื้อขายณวันนี้เกินกว่าสองร้อยบาทที่ทางรัฐมนตรีทางกระทรวงสาธารณสุขเคยประกาศไว้แน่นอนครับว่าราคาชุดตรวจในต่างประเทศเขาตีราคากันประมาณชุดละสามสิบบาทบางประเทศถึงขั้นแจกฟรีเป็นโหลๆแต่ประเทศไทยหนึ่งชุดยังมีราคาค่อนข้างสูงและยังหาซื้อไม่ได้เป็นคำถามที่น่าสนใจว่าในระบบการบริหารจัดการการตรวจโควิด สิบเก้า รัฐสามารถทำได้แค่นี้เองหรือตอนนี้นะครับมีหลายๆผู้ป่วยที่นอนรอเตียงการรักษาพยาบาลก็ติดต่อเข้าไปทุกช่องทางเพจทนายคู่ใจก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ช่วยประสานงานเรื่องเตียงแต่ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ที่เราเห็นที่เราสัมผัสได้คนที่มีฐานะทางการเงินค่อนข้างสูงมีเส้นสายเขาสามารถหาเตียงรักษาพยาบาลได้ไวกว่าคนที่ไม่มีเส้นสายและรอการรักษาฟรีจากภาครัฐสิ่งเหล่านี้เกิดอะไรขึ้นทำไมคนที่ต้องนอนรอเตียงถึงต้องเป็นคนยากจนคนที่ฐานะปานกลางที่ไม่เหลือเงินในกระเป๋าจากสถานการณ์โควิดยิ่งเรื่องเหล่านี้นะครับสะท้อนหรือไม่สะท้อนความเหลื่อมล้ำแต่แค่จะบอกให้รู้ว่ามีเตียงเพราะคุณมีเงินเท่านั้นเอง